มีชีวิตอยู่ด้วยกันตรงนี้กับพวกเรานั้นอยู่ในยุคเดียวกันนะอยู่ที่ไหนจะไกลแค่ไหนสังคมนั้นไม่มีความหมายพวกเรามารวมกันไม่ว่าเธอนั้นจะอยู่สุดดินแดนใดที่ไหนก็ตาม แล้วจะเห็นว่าไม่ได้อยู่ตรงนี้เพียงลำพัง
อัปเดตเหรอ หนูจะอัปเดตชีวิตอีกแป๊บนึงแล้วหนูต้องไปอาบน้ำแล้วทุกคน แต่ว่าคือถ้าจะให้อัปเดตมีอะไรบ้างอะช่วงนี้ ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรเลย ช่วงนี้เป็นช่วงของการซ้อม Request Hour นะคะ ก็หนูก็จะพยายามซ้อมเยอะๆ แล้วก็จะพยายามทำในสิ่งที่ทำได้ดีหมายถึงว่าจะทำให้ดีที่สุดใน part ของหนูนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบ Request Hour ซ้อมเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อย เพราะว่าหนูอะชอบเหนื่อยแบบ หนูว่าชอบเหนื่อยกับสิ่งที่หนูชอบ เพราะฉะนั้นแบบมันไม่ได้เหนื่อยอะมันไม่ได้เหนื่อยแบบเหนื่อยกายเหนื่อยใจอะมันแค่เหนื่อยจากการเต้นแต่มันไม่ได้เหนื่อยใจอะข้างในมันไม่เหนื่อยอะทุกคนแต่ข้างนอกมันยังไงมันก็เหนื่อยอยู่แล้วแหละเพราะว่าเราใช้แรงอะแต่ว่าหนูอะชอบเหนื่อยจากอะไรที่หนูชอบอยู่แล้วฉะนั้นมันไม่เหนื่อยนั่นแหละทุกคนว่าเป็นเรื่องราวดีๆจบละไม่มีอะไรแล้วอะชีวิตมีอะไรบ้างอะพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้จะตื่นไปวิ่ง นี่ล่ะวิ่งที่ลู่ข้างล่าง <laughs> ก็คิดว่าจะไปตื่นไปวิ่งแล้วเสร็จแล้วก็จะไปซ้อมเต้นต่อออกตอนบ่ายโมงพรุ่งนี้ซ้อมบ่ายโมงเที่ยงคืนเอาไงอะ ตายยังบ่ายโมงเที่ยงคืนก็เดี๋ยวทุกคนรอดูนะคะถ้าหนูไม่มาอัพ story ก็แสดงว่าหนูอาจจะลงเตียงไปแล้วพรุ่งนี้ซ้อมบ่ายโมงเที่ยงคืนไม่เป็นไรหนูชอบ I love ทำยังไงให้มีแรงฮึดซ้อมได้ตลอดหนูก็ไม่ได้แบบมีแรงนะทุกคนแต่ว่ามันก็ไม่เหนื่อยอะ <laughs> แต่มันก็ไม่ได้แบบboost energy ตลอดแต่ว่าหนูไม่เหนื่อยอะไม่ได้เหนื่อยหนูว่าอาจจะเป็นเพราะว่าหนูชอบตรงนี้ด้วยก็เลยไม่เหนื่อยสักทีเพราะว่าเราชอบไงทุกคนแล้วก็แบบเราชอบ <laughs> ก็ถ้าเราชอบมันก็ไม่เหนื่อยแหละทุกคนแล้วก็แบบมีทุกคน support อะไรอย่างงี้ด้วยก็รู้สึกว่าคนตอนนี้ป้อนอะไรเงี้ยคนก็เข้ามาชมหนูเยอะแบบชอบดูหนูเวลาเต้นมากเลยอย่างเงี้ยหนูก็ดีใจเพราะว่าทุกคนหนูก็เคยได้ยินที่เขาพูดกันว่าแบบอย่าเอางานอดิเรกมาเป็นงานประจำเพราะว่าแบบมันจะแบบทำให้เราแบบไม่ชอบงานอดิเรกนั้นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเพราะว่า feedback อะไรต่างๆความเครียดจากงานอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถึง หนูจะแบบเคยแบบว่าผิดหวังกับเรื่องโอกาสอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วย้อนกลับมาหนูก็ยังมันก็ไม่เกี่ยวกันกับการเต้นหนูก็ยังชอบเต้นชอบอะไรเหมือนเดิมเพราะว่าทุกคน support ใช่วินัยล้วนๆไม่จริงนะทุกคนหนูเป็นคนไม่มีวินัยเอาแค่หนูละกันหนูเป็นคนไม่มีวินัยไม่ค่อยมีวินัยเท่าไหร่อ่ะเน้นแบบไม่มีอ่ะ <laughs> หนูเน้นแบบทำการบ้านไปเองมากกว่าใช่เพราะว่าหนูต้องเรียนที่โรงเรียนอะไรเงี้ยแล้วบางทีมันไปซ้อมที่นู่นไม่ทันก็ต้องทำการบ้านไปเองแบบสมมติว่าเมื่อก่อนอะไรเงี้ยจะขึ้น BT แทนตำแหน่งใครใช่ปะเมื่อก่อนสมัยก่อนเลยนะแบบครั้งแรกๆอย่างเงี้ยจะขึ้นทีนึงแบบยากมากต้องไปซ้อมเยอะมากแต่ว่าพอเราขึ้นบ่อยๆจนเรารู้ว่าแบบเพลงนี้แบบมันเป็นประมาณนี้นะแถวมันเป็นแบบ diagonal แถวมันเป็นอย่างงู้นอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยเราก็จะสามารถทำเองได้ก็ไม่ต้องไปซ้อมรวมบางทีก็อยู่บ้านแล้วก็แบบหนูก็จะใช้ iPad แล้วก็ด้านหนึ่ง ไอแพดมันจะแบ่งจอได้ใช่ปะจอหนึ่งเปิดเป็นคลิปซ้อมของรุ่นพี่แล้วก็อีกจอหนึ่งเปิดblocking แล้วก็เดินที่บ้าน แล้วก็จำใส่หัวเอาว่าจำเป็นเลขเอา หนูก็จะทำแบบนี้บ่อยมากประมาณ เขาจะบอกเราก่อนเราจะได้ขึ้น theater ประมาณสัปดาห์หนึ่งอะไรอย่างงี้ใช่ปะ วันจันทร์อังคารอ่ะหนูก็จะซ้อมที่บ้าน จันทร์อังคารพุธก็จะซ้อมที่บ้าน แล้วก็พฤหัสไป run ที่ theater แล้วก็ศุกร์พัก แล้วก็วันเสาร์ขึ้น ถ้าแบบไม่ได้อยู่ในห้องซ้อมด้วยกันไม่มีวันรู้ว่าหนูเป็นคนไม่มีวินัย <laughs> หรือเปล่า ไม่รู้อะแต่ส่วนตัวหนูรู้สึกว่าหนูก็ไม่รู้เหมือนกันอะหรือว่าเพราะหนูอยู่กับคนที่แบบมีวินัยสูงๆ เราก็อาจจะมีบ้างแต่อาจจะไม่ได้มีแบบเยอะเท่าคนนั้นอะไรอย่างงี้ member คนไหนมีวินัยมากๆ ไปย่านึกออกแค่คนเดียวอะแต่มีนะ พี่ข้าวฟ่างคิดออกแค่นี้ แต่ว่ามันมี อยู่แล้วแหละ แต่ว่าแบบมากๆในใจหนูอะก็คือเปพี่เปย่าน่าจะบอกหนูย้อนไปดูโมจิกี้มาทุกคนแล้วหนูตลกตัวเองมากแบบทำอะไร แต่ก็รู้สึกว่าก็ดีกว่าที่คิดนะ คือแบบตอนแรกหนูรู้สึกแบบไม่ชอบมาก เพราะว่าแบบรู้สึกว่ามันตื่นเต้นมันอะไรไปหมดเลยอะแต่ว่าพอย้อนกลับมาดูก็เอ้ยก็แบบไม่ได้แย่นะเนี่ยไม่ได้แย่เบอร์นั้น ไม่แย่อย่างที่คิด แกเต้นมีอะไรตัวบ้างยังยังไม่ได้หนูรอเขามาขอหนูทำ challenge ด้วยอยู่ คือเป็นใครอะไปโรโชว์หน่อยได้ไหมจำไม่ได้อะทุกคน คือเราทุกคนมาหาโรโชว์อะคือหนูจำไม่ได้จริงๆว่าหนูไปตอนไหน หนูตุลามั้งแบบมันท้ายๆมันแบบท้ายๆเลยแบบอีกนานแล้วก็ในกรุงเทพนะคะ มี2ครั้งในกรุงเทพแบบกรุงเทพแล้วก็เป็นที่ทุกคนเคยไปแล้ว แน่นอน ใช่
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.